ทุ่งสงในอดีต ชุมชนทุ่งสงเริ่มปรากฏชื่อชัดเจนขึ้นเมื่อราว 500 ปี หากพิจารณาจากเอกสารเก่าจะพบว่ามีชื่อทุ่งสงอยู่สองชื่อก็คือ 1. ที่นาเดือยทุ่งสงกับอีกชื่อหนึ่ง พระเข้าแดงชะมาย ชื่อแรกมีปรากฏในเอกสารชื่อทำเนียบข้าราชการเมืองนครศรีธรรมราช ส่วนชื่อหลังมีปรากฏในเอกสารชื่อตำนานเมืองนครศรีธรรมราช แต่คำว่าอำเภอทุ่งสงเพิ่งปรากฏอย่างเป็นทางการเมื่อ 120 ปีที่แล้ว คือตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยเมื่อพ.ศ. 2440 โดยมีหลวงพำนักนิคมคาม หรือเที่ยง ณ นคร เป็นนายอำเภอคนแรก ชาวทุ่งสงในสมัยโบราณโดยเฉพาะในสมัยก่อนการจัดตั้งเป็นอำเภอ มีความสัมพันธ์กับชุมชนแถบทะเลอันดามันมากกว่าฝั่งทะเลอ่าวไทย เพราะอาศัยลำคลองเป็นเส้นทางคมนาคมที่สะดวก โดยเฉพาะ คลองท่าเลา คลองท่าโหลน คลองท่าหลวง และคลองท่าแพ คลองเหล่านี้ได้ไหลไปบรรจบกันที่บ้านด่านปราบในตำบลชะมาย ก่อนจะเป็นลำน้ำใหญ่ ซึ่งเรียกว่าแม่น้ำตรังหรือแม่น้ำกันตังนะครับ ทุ่งสงในวันนี้ เมื่อมีการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมทางรถไฟในภาคใต้เมื่อต้นสมัยรัชกาลที่ 6 โดยเริ่มจากสถานีกันตัง มาบรรจบกับเส้นทางรถไฟที่สร้างมาจากสถานีเพชรบุรี เพื่อมาเชื่อมกันที่ทุ่งสงก่อนจะไปยังพัทลุงและหาดใหญ่ ทุ่งสงจึงกลายเป็นสถานีชุมทางที่โดดเด่น และเปลี่ยนสถานะจากแขวงชั้นนอก มาเป็นอำเภอชั้นเอกของจังหวัดนครศรีธรรมราช และได้จัดตั้งเทศบาลขึ้นในพ.ศ.
1983 ตั้งแต่นั้นมาทุ่งสงก็กลายเป็นศูนย์กลางความเจริญอีกแห่งหนึ่งที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วทางด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม การศึกษาและวัฒนธรรม แต่ทุ่งสงวันนี้เริ่มมีลักษณะเป็นชุมชนเมืองที่กำลังเผชิญกับปัญหาความเป็นสังคมเมืองตามแบบเมืองใหญ่ของประเทศและของโลก ที่ผู้คนรุ่นใหม่แทบจะไม่รู้จักรากเหง้าอันเป็นฐานความเติบโตของทุ่งสงวันนี้ไปเสียแล้ว